สวัสดีครับทุกๆคน สวัสดีวันที่ 13 สิงหานะครับ วันนี้ก็ผ่านวันแม่เมื่อวานมา1วันนะครับผม หลายคนก็คงจะได้กราบแม่ไหว้แม่ บอกรักแม่กัน หลายคนนะครับ สำหรับผม ตั้งแต่เกิดมา ตั้งแต่จำความได้ ยังไม่เคย กราบแม่ หรือบอกรักแม่ในวันแม่เลยสักครั้งหนึ่งนะครับ เรื่องนี้ก็อยู่ในใจผมตลอดเวลา ว่า ทำไมเราถึงไม่ทำบ้าง ทั้งๆที่มันเป็นเรื่องที่ดีมาก มันติดอยู่นิดเดียว ติดอยู่ตรงที่ว่า อายครับ อายไม่กล้า เขิน ถึงวันแม่ทีไรก็ ในใจก็จะมีข้ออ้างให้กับตัวเองตลอด ว่า ไว้วันหลังก็ได้ ไว้พรุ่งนี้ก็ได้ บอกรักวันแม่วันไหนก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นวันแม่แห่งชาติ ก็ ในใจก็อ้างแบบนี้มาตลอด จนผ่านมาถึง 20-30 ปี ก็ยังไม่เคยได้ทำ สิ่งนี้ก็ยังอยู่ในใจของผมตลอด ว่าทำไมเราถึงไม่ทำบ้าง ทั้งๆที่เป็นเรื่องดีและก็เป็นสิริมงคลกับตัวเอง เราทำเรื่องอื่นมาได้ตั้งเยอะแยะ แต่เรื่องนี้เรากลับไม่กล้าทำ ผมกลับไม่กล้าทำ วันนี้ ผมตัดสินใจครับ ว่าจะ ไปมอบ ดอกมะลิให้แม่ เพื่อ บอกรักแม่ และขอขมาแม่ ในทุกๆอย่าง ที่ผมได้ล่วงเกินต่อท่าน เพื่อ ให้ความทุกข์ในใจของผมได้ออกไปจากใจผมสักทีหนึ่ง เมื่อคืน ได้เห็นเพื่อนคนอื่นโพสต์รูป ลงในกลุ่มเฟซกลุ่มไลน์ ว่าพาแม่ไปเที่ยวที่นั่น ทุกคน กราบแม่ไหว้แม่บอกรักแม่แสดงออกให้แม่รู้ แต่ผม ยังไม่เคยได้ทำ เพราะอายเพราะเขิน แต่วันนี้ ผมจะทำครับ แล้วก็ จะบอกรักแม่ให้ได้ ผมจะได้เลิกทุกข์ใจสักที ทั้งๆที่ผมรักแม่มาก แต่ผมไม่เคยบอกให้ท่านรู้ อยู่ในใจของผมตลอดมาตลอดเวลาครับเรื่องนี้ อึดอัดตลอดครับทุกครั้ง ก็ถึงเวลาแล้วครับที่ผมต้องก้าวผ่านเรื่องนี้ไปให้ได้นะ บอกรักแม่ตอนที่แม่ยังอยู่ ถ้าผมช้าไปกว่านี้ บางที ผมอาจจะไม่ได้ทำก็ได้ วันนี้วันที่ 13 สิงหา ผ่านวันแม่มา1วัน ก็ถือว่าไม่ช้า แค่วันเดียว ที่ผมช้ามาตั้งหลายปีแล้วครับ แค่บอกรักแม่ ช้าไปวันหนึ่ง ดีกว่าผมปล่อยให้ผ่านไปอีก1 ปีครับโดยที่ไม่ได้ทำอะไร ทุกคนพูดถูกครับ ไหว้แม่บอกรักแม่วันไหนก็ได้ แต่ วันนี้ถือเป็นวันพิเศษ ที่ถึงเทศกาลวันแม่ ผมก็ อยากจะทำสักครั้งหนึ่ง เพื่อบอกให้แม่รู้ ว่าผมรักแม่มาก แต่ก็เสียใจ มากในเรื่องที่เคยทำให้แม่ทุกข์ใจ แล้วก็เสียน้ำตา สำนึก ในสิ่งที่ทำ ผมทำผิดกับแม่ไว้มาก ทำให้แม่ภูมิใจ แค่ ไม่กี่ครั้งแต่ทำให้แม่เสียใจเยอะมาก ก็วันนี้ ผมต้องกราบแม่ไหว้แม่ บอกรักแม่ขออโหสิจากแม่ ให้ได้ ก็ขอให้ทุกคน เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ วันนี้ผมก็เตรียม พวงมาลัยนะครับดอกมะลิ2 พวงนะครับกับดอกไม้ธูปเทียน ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกครับเรื่องการขอขมาแต่ว่า ผมคิดว่า บอกรักแม่ พร้อมด้วยขอขมาด้วย ก็ผมก็เลยเตรียมดอกไม้ธูปเทียนไปด้วยนะ เพื่อให้ จิตใจของผม ได้ ลืมเรื่องพวกนี้สักทีนะได้ลืมเรื่อง ที่คาใจของผมมาตลอดหลายสิบปีว่า ตัวเองรักแม่มากแต่ไม่เคยกราบแม่ไม่เคยไหว้แม่เลยสักครั้งไม่เคยบอกให้แม่รู้ ว่าผมรักแม่ เห็นคนอื่นเขากราบแม่กอดแม่เขามีความสุข ผมนะ ถ้าผมไม่ทำปีนี้ ไม่ทำในวันนี้ ก็คงจะผ่านไป เหมือนกับหลายสิบปีที่ผ่านมา ก็ ผมไม่อยากให้เป็นแบบนั้นอีก ขอทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ทำไมนะ
ให้มี
ผ่านมาตั้งหลายสิบปีมานี่
โอ้
เรารักพ่อกับแม่อย่างไร
โห
เราไม่ได้ทำไม่ได้กราบแม่
อืมอืม
ไม่ได้ ข้อไปก็เสียแม่นะเราทำให้แม่เสียน้ำตามาจังหู้เลยนะ
อืม ได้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 ไม่ปือ
ซึ่ง แต่อยู่ในใจเราตลอดเวลา
เออ
ว่าใส่ซึ่งไม่เคยกราบแม่ ไม่เคยขอโทษแม่สักทีนะ ซึ่ง แต่วันนี้นะ เราทำสักทีนะแม่นะ
อืมได้ได้ได้
กายแม่โอ้เสียเรากันแม่
ได้ได้
ที่เคยทำให้แม่เสียใจทำให้แม่ร้องไห้นะแม่
เออบ้านนะ แม่กี่คนหัวเมียนอะไรเลยเลยมาเมียนกินหลิกคำ
ครับ
อ๋อ
ไม่พอหลับกัน
อ๋อ
พอ
อ๋อ
ยกตัวได้เรากันไหม
อ๋อ เออไม่ปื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 อ โอ้ต่อไปนี้นะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงลูกนะ อย่าเจ็บอย่ากายอย่าเจ็บอย่าจนไปไหนปลอดภัย อุ้ย ไปไหนปลอดภัยตั้งลูกตั้งลูกทุกคนแต่เมียเลยลูกตั้งรถเลยเดี๋ยวไปนะขอให้ปลอดภัยมากๆเลยทำธุรกิจเลยก็ขอให้ไปได้ดีให้คนนิยมชมชอบมากๆและไม่คนสนใจ จะให้มีคนหลักว่องมากๆคนที่เครียดก็กลายเป็นห่วงคนที่เครียดมากๆก็กลายเป็นดี
ทำไมแม่เราแม่รู้แล้วไหม
ซึ่งเดี๋ยวทำให้แม่เสียใจแม่ไรแม่ก็ไม่โอตีโอตูดเพราะว่าโลกเรามันต้องมีการผิดพลาดมั่งแหละ ซึ่งอันนี้ต่อไปนี่คือลูกเมน ทำตัวให้ดี ซึ่งเลยเดี๋ยวแม่แรงไงตามแม่
เราก็โทษกันแม่
อย่าดื้อดึงของนอกเรื่อง
เราก็โทษ
แม่จะแรงแรงแม่รักแม่ห่วงลูกดอก
เรารักแม่เร่งแม่รู้ไหม
ไม่ปือเลยไม่ปือเลยต่อไปเนียนต่อไปเนียน
เรารักแม่เร่งเราบอกไง
ต่อไปเนียนนะ
เรารักแม่เร่งไหม
สุขภาพแข็งแรงลูกนะอย่าเจ็บอย่าจนอย่าเจ็บอย่าตายไปไหนปลอดภัย ไม่ว่าลูกหรือว่า ลูกคนนี้ว่าล้านลูกเมียทุกคนไอ้ไร ในร่างในตัว ที่มันไม่ดี ก็ ให้คนเห็นคือให้ลืมไปที่เรื่องไม่ดี คือไม่สนใจไม่ เอามาชนละเรื่องยินโยว่าเด็กนี้ไม่ดีต้องว่าเขาดี ก็ไปไหนก็มีคนนิยมชมชอบทำธุรกิจไว้ ก็ขอให้ไปได้ดี มีคนติดใจติดตาม ให้ เจริญเจริญขึ้นไปขึ้นไปทุกวันตั้งวันนี้ต้นไปลูกนะ
แม่
นะโจเจริญ
แม่โอ้ที่เรากันเลย
โอ้เสียแล้วไม่ถือคือไม่
โอ้ที่เรากันแล้ว
ไม่ต้องตัวมันเองไม่ได้ลูกนะ
แม่โอ้ที่เรากันนะ
มันน่าฟังโอน โลกเนี่ยเป็นไรอย่ามีไรนะแม่ถึงวัยเป็นคือ แม่ก็ไม่เคยเอาพิษเอาโทษเอาเรื่องอะไรแต่ว่ามันไหลๆไม่ใช่ในใจแม่ไม่ให้อภัยตลอด ขอให้ลูกแม่ อยู่บ้านมีความสุข แล้วว่าไม่ตกใจไม่กลุ้มใจ ไอ้ไรตกเรื่องตกเรื่องแต่ว่ามันทุกข์เข้าในร่างกายในหัวใจ ว่ามันไกลมันหายไป เรื่อยๆไป เลยกลับไปจะได้ดีลูกนะ
เรารักแม่มากแม่
เอาถ้าแม่ไม่ว่าดอก
เรารักแม่มาก
ไม่ว่ากันแม่เองอยู่แม่ก็หลักนะแต่ว่าแม่ไม่ได้ทำปือเพราะว่าแม่ก็ไม่รวยแรงหรือ แรงว่าหลักโลกอะ
เราก็โทษพอกันบ่
เออบอกง่ายอะเฟ้ยบอกง่ายอะเฟ้ย
เออเดี๋ยวก็บอกให้ว่าทำไปว่าไอ้นั่น
โอ้ ต่อไปนี้ก็คือว่า
เดี๋ยวจะไปนี่ว่าไอ้ผมเราว่าเล่งไรแต่ว่าไอ้
ต่อไปนี้ก็คือเราก็อยาก
ว่าเพื่อหมอแม่ เดี๋ยวว่าเรื่องเร็วๆกัน
คือ ให้ไม่เลี้ยง
ไอ้ที่ว่าเรื่องที่ว่าเรา
ให้พ่อได้แหละซึ่งไรเดี๋ยวไม่ดีไม่ว่าพ่อก็คือตั้งว่าทำเพื่อแม่สักทีนะโลกจะได้ดีต่อไป
มันไม่ดี
ไม่ต้องตำแหน่ถ้าแม่เลี้ยงไรแหละคือว่าเจอแม่ก็คือจะได้ดี คนเราไม่มีใครหรอกที่เอาพิษเอาโทษกับลูกกับไม่คนไม่บิดว่างเลยว่าใจไหวละอยู่ว่าลูกพิษลูกทำพิษกับลูกมันดีไม่ได้ใจแม่ก็ไม่ ได้ใจเลยกับคนไปคนไปไม่เคยเก็บมาคิด แต่ลูกเนี่ยทำเลยที่ว่าสิ่งที่ว่าแม่ ไม่บายใจต่อไปคือ ฮักทำได้ละนั่น ไม่ปือเละ
ไม่เลย
ให้ร่างกาย แข็งแรง
มาสุภาพตะวันร้ายเส้นเรื่องมา
ให้ทำไรกัน
เดี๋ยวใกล้
จะเลื่อนตลอดไปลงนะ
เดี๋ยวใกล้ใกล้จะเรื่อง